ได้เยอะเหรอได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยตัวใหญ่เลยตัวนี้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เฮ้ยตัวใหญ่เอาดีๆเอาดีๆ อย่าให้หลุดอย่าให้หลุดเฮ้ยตัวใหญ่ว่ะอุ้ยตัวใหญ่อุ้ยใหญ่มากดู ป๊าดที่โถ
เชีย
โอเคครับทุกคน ไปตกตามคลอง มันไม่มีปลานะ แล้วก็เลยตาม GPS มา พอตกปลาใหญ่มากไม่รู้ว่าจะมีปลาหรือเปล่านะดูทุกคน บ่อตกปลาใหญ่มากกว้างมาก มันกว้างนะ แต่ว่าบรรยากาศก็ดีอยู่นะครับ บรรยากาศดีแล้วช่วงปลายๆน่าจะประมาณบ่าย 3นี่แหละแดดน่าจะร้อน แดดมันจะมามันจะส่องมาฝั่งนี้นะ มันไม่มีที่นั่งให้ตกเลย น่าจะทำเป็นกระท่อมกระแท่มอะไร ให้นั่งตกนะ แล้ววิวดีมาก ดีจังดีจังดีจังไหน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 ตัวใหญ่เลยวะตัวใหญ่เลย โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
อุ้ยไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เท่าไหร่
ไม่ใหญ่เท่าไหร่ พอได้อยู่นะเนี่ยตัวนี้ประมาณนี้ เฮ้ยเป็นไงแล้ว
เฮ้ย
ฮ่าฮ่านี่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  ดิเทอ พอได้อยู่พอได้อยู่
ให้พี่ดีไปทอดตอนเย็น
<laughs> พอได้กับแก้มพอได้กับแก้มอยู่ ยังมีลุ้นอีกยังมีลุ้นอีกน่าจะมีตัวใหญ่กว่านี้อีกนะเนี่ย เนี่ยบอกแล้วระดับมืออาชีพเนี่ย <laughs> ได้เยอะเหรอ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยตัวใหญ่เลยตัวนี้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เฮ้ยตัวใหญ่เอาดีๆเอาดีๆ อย่าให้หลุดอย่าให้หลุดอย่าให้หลุด เฮ้ยตัวใหญ่ว่ะ อุ้ยตัวใหญ่อุ้ยใหญ่มากดู ป๊าดที่โถ
เชีย
น่าตัวใหญ่มากเลยตัวนี้ โอ้อันนี้เป็นโลกว่ามั้งเป็นโลมั้งแหละ
อุ้ยโลกว่าเลยแหละพี่
ฮะ ถึงไหมถึงโลไหม
โลกว่าเลยแหละพี่
โลกว่าแล้วเนี่ย โอ้ย ไงแล้ว บอกแล้วระดับมืออาชีพ นี่เลยมันติดปากมันนิดเดียวเอง
ก็ไอเจียเป็นไงล่ะ
เออ ยังไงล่ะ
ตัวละโลกว่าเลย กูเบ็ดหัวคว่ำเลยอ่ะพี่
ว่า เป็ดเกือบตกน้ำอ่ะ
<laughs> เฮ้ยถูกนะ
ต้องหาถุงดีๆละ หาถุงใส่ดีๆ ว่าอะไรว่าตั้งกล้องไว้ตั้ง5 นาทีเลยเหรอเนี่ย ได้ไหมได้ไหม เฮ้ยตัวใหญ่เฮ้ยตัวใหญ่
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่เท่าไหร่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ได้อยู่ได้อยู่พอได้อยู่ อ้าวได้แล้ว2 โลแล้วเนี่ย
100 แล้ว
โอ้ เอาแล้วมาตกปลาเสียตังค์ซะแล้ว
ไซส์นี้ครับ
ลืมปิดกล้องมาตั้งเอาไว้เป็น6 นาทีแล้วเนี่ย
โอ้โห
โอ้ได้อีกตัวนึง
ตัวนี้ไซส์ใหญ่กว่าตัวนั้นเลย
ไซส์กลาง ติดอีกแล้วติดอีกแล้วติดอีกแล้วนี่นี่นี่ ตัวใหญ่ไหมคิดว่าตัวใหญ่ไหม เฮ้ยได้เดี๋ยว
เฮ้ยไม่ใหญ่เท่าไหร่
ได้ไหมได้ไหมเฮ้ย
ไซส์เท่าเดิมไซส์เท่าเดิม
เฮ้ย ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว ตัวนี้
ไซส์เท่าเดิม
พอได้อยู่
เอ้ยมันกินยังไงมันเกาะข้างปาก
มันติดเฉยๆหรอมั้งมันวิ่งผ่านเฉยๆหรอมั้ง
นะ
<laughs>
เหยื่อหมดแล้วพี่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่เว้ย ติดอีกแล้วติดอีกแล้ว นี่ เฮ้ยนี่อันตัวใหญ่
ไม่ใหญ่เท่าไหร่วะ
เท่าตัวเมื่อกี้หรือเปล่าเฮ้ยใหญ่กว่านิดนึง อะอะไรมันติดอะไรอย่างนั้น <laughs> มันติดอะไรอย่างนั้นน่ะ
ท้องด้วยติดปากด้วย
มันติด โอ้ได้ผลว่ะอันนี้ได้ผลไวว่ะ
นะ อ้วนด้วยตัวเนี้ย
ได้อยู่ได้อยู่
มีไปหรือเอาพี่
ไม่รู้อ่ะปล่อยไปตัวนึงแล้วนะ เรียบร้อย
ว่า
<laughs>
อุ้ยตัวนี้ทำไมมันอ้วนจัง
เนี่ยตัวใหญ่สุดแล้วตัวนี้
เออ เท่าไหร่
2 โลนี่
เหรอ
4 ตัว2 โล
เท่าไหร่
100
เหรอ
โลละ50 บาท
กินผักกินเนื้อกุ้งแดกก็อยากกินเลยเนาะ
เดี๋ยวปาก
ดีเราส่งไปให้ดีนะ
ห่วยบ่เกรงใจเนาะ
เอาแต่เอาบอกฮุงไว้แต่มูกินไหมโคตรโพ่คักไหม แนบหลายเที่ยเลย
ห่วย เกรงใจเฮ็ดหยัง ก้างนะกินเข้าไปด้วย
เจ็บคักเจ็บนี่ โอ้ยแบบเรียงเรียง
ตีห้ากูเพิ่งแดก อันแรกอีกควย พูดอ่ะ
มองใดเขาคายข้าวเหนียวกูอยากกินข้าวเหนียว
มีหน้าที่ปิ้งปลาก็ปิ้งไปไม่ เออ ได้กี่ตัวดีปลา
สี่
โอ้
2 โล ปล่อยไปตัวหนึ่ง
ล่ากินข้าวอยู่บ่
อย่าไปยากกันผัวเข้าบ้านเขา
ไม่เอา
พี่กับแพงกลัวชาวบ้านกัน กลัวพี่
สลอสแล
อะไรนะ
อาหมู หน้าคือขาวแต่เฮ้ย